สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาถ่ายแหนบคานแหนบไปดูครับ มี เอฟ ซี อยากเห็นแหนบเนาะ อยากเห็นคานแหนบครับ เออ โอ้ไปปรับใช้กับรถเนาะ ดันไว้ก่อนครับไม่มีน็อต เดี๋ยวมันตุ้มตามลงมาแล้วเสร็จเลย นี่ครับแหนบ ไอ้ตัวนี้เป็นตับ เป็นตับที่มันติดมากับรถเนาะติดมากับเพลาของมันเลย แล้วเราก็ เราก็เอาตัวนี้เสริมเข้าไปตรงนี้นี่นะหาแหนบบรรทุกมาหนาๆสักสี่ห้าแผ่นนะเสริมเข้าไปครับ แล้วก็ทำที่ล็อกตัวนี้ฮะ ล็อกไม่ให้มันโยกซ้ายโยกขวาครับ แล้วก็เปลี่ยนสาแหรกใหม่ครับเปลี่ยนก็ มันก็ขึ้นกว่าเดิมครับนะ เดี๋ยวนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพิ่มอีกหกแผ่นครับแหนบบรรทุก อ่า พอเพิ่มแหนบบรรทุกลงไปแล้วก็ทำที่ ทำที่รับนี่ครับเวลาบรรทุกหนักมันจะได้มายันตัวนี้ไว้เนี่ย ยันตัวนี้ไว้พอดีครับ ไอ้ตัวยางจะได้ไม่โยกเบียดเชสซีอ่ะ ถ้าไม่ทำตัวนี้ยันมันจะเบียดเชสซีตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนี่แหละที่เขา เอ่อ จากประสบการณ์ที่เขาทำมาเนาะ ถ้าไม่ได้ทำตัวนี้ ล้อมันจะเบียดเชสซีครับเดี๋ยวมันจะสึกล้อ จะสึกล้อ ทำหน้าหลังแล้วเหล็ก หนาหกมิลทำครับ ดูข้างหน้าครับนี่ อันนี้ แต่อันนี้เป็นน้ำ มันเป็นน้ำมันก็เลย มันก็เลยจำเป็นต้องเอาแหนบอะไว้บนเพลาครับเนี่ยแหนบไว้บนเพลาแต่เราก็ ใส่แหนบเยอะอยู่มันอาจจะไม่โยกเท่าไหร่ครับเพราะมีโช้คด้วย มีโช้คซ้ายขวาเลย ก็ รอไอ เนี่ยรอ ดำอยู่ครับ เราก็บอกดำอยู่แหละแต่ว่า เกียร์อะไรก็วางเสร็จเรียบร้อยแล้วตำแหน่งเกียร์ครับสองลูกนี่ สองลูกครับเป็นเกียร์สายทั้งสองลูกเลยไม่รู้เกียร์อะไรเนี่ย ของโตโยต้าหรือเปล่า อืม เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกียร์ด้วย โดนด่าอีกแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเกียร์น่าจะเป็นโตโยต้าเพราะมันเป็นเกียร์สายพวก ที เอ็ก อาร์ อะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่รู้หรอก ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ เนี่ยคานแหนบหลังเนาะ เดี๋ยวไปดูไอ้แบบคานหน้าครับ คานหน้าที่เป็นแหนบอะไรมีช่างประดิษฐ์มาเนี่ย ตัวนี้มันเป็นคานหน้าของแหนบนั่นแหละแต่ว่า ไอ้เชสซีตัวเนี้ยเราทำใหม่เราขึ้นเองนะขึ้นใหม่ เพราะว่า ตัดอย่างนั้น ตัดเอาไอ้ช่วงหลังมา ทำข้างหลังแต่ไอ้ช่วงหน้าตัดออกจะทำเกินคานแหนบตัวนี้มันเป็นหกล้อ นี่แหละ สร้างขึ้นเองเลย หูเหออะไรเนี่ย หูนะครับเอ่อ บูทเบิร์ดอะไรเนี่ยสร้างเองหมดเลยเนี่ย นี่เป็นคานหน้าครับ แต่ทำรถบรรทุกน้ำครับ มันก็ถ้าใส่เต็มลำเลยมันก็ เออหนักเหมือนกันแหละ บรรทุกน้ำไอ้ตัวนี้เป็น ของใหม่อะเบรกใหม่ อันนี้ใหม่เลยเนี่ย ไอ้ดุมมันเนี่ย นี่แหละคานแหนบ ตัวนี้เป็น เอ่อ ช่วงหลังเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ เชสซี ก็เชสซี เอ่อของเขานั่นแหละเชสซีเอ่อตลาดนั่นแหละแต่ว่าเรา เอาตัวเนี้ยมามาเชื่อมใหม่ทำใหม่ครับ ตัดไอ้หูแหนบเก่าออก แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาหาตำแหน่งทำใหม่ครับ ให้มันได้ตำแหน่ง อันนี้ก็ทำใหม่เหมือนกันแหละ นี่ก็หกล้อไอ้ถอดไปล้อหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกล้อหนึ่งมาใส่ นี่เราทำสีแล้วเลยนี่ยังไม่พ่นสี ไอ้เนี่ยยังไม่พ่นสีเอ่อสีดำ ดำแล้วก็เขียวครับเป็นลาย มีดำด้วยตัวนี้ ก็เดี๋ยวเอาแผ่นเหล็กมาปู นี่นะประมาณนี้เนาะสำหรับแหนบครับนี่ แหนบแต่ละคันก็บางทีอาจจะไม่เหมือนกันครับอยู่ที่ลูกค้าสั่งครับ สั่งมาแบบไหนแบบไหนครับ บางทีก็ บางคันก็จะทำแบบสองชั้นนะบนใส่ ใส่บนล่างกับเพลาแล้วเนี่ย ก็มีรูมีหูอะไรเนี่ยเหมือนเหมือนของ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนของโรงงานเหมือนของบริษัททุกอย่างครับ ไม่มีขยับครับแหนบ บรรทุกได้เต็มที่เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆเนาะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ